Health Talk ตอนหวานมันเค็มมากไปหัวใจอ่อนแอ ด้วยพฤติกรรมการกินอาหารของคนยุคใหม่ ที่เน้นรสชาติถูกปากอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพหากกินเกินพอดี หวานไปไม่ดี น้ำตาลกินมากไปได้แค่พลังงานอย่างเดียว ส่งผลให้น้ำตาลในเลือดสูง มีโอกาสเป็นโรคหัวใจได้ มันมากโรคถามหา ไขมันเป็นแหล่งพลังงานสำคัญจำเป็นต่อร่างกาย แต่กินมากจะไปสะสมทำให้เส้นเลือดตีบคอเลสเตอรอลสูง เสี่ยงเป็นโรคหัวใจด้วย เค็มมากร่างพัง ความเค็ม รสชาติของโซเดียม ช่วยระบบไหลเวียน หากกินมากไป ความดันโลหิตสูง หัวใจสูบฉีดเลือดหนักขึ้น เกิดภาวะหัวใจโตนำไปสู่ภาวะหัวใจล้มเหลว และภาวะเส้นเลือดในสมองแตกได้ หวานมันเค็มกินมากไป เสี่ยงโรคหัวใจได้ หมั่นตรวจเช็คสุขภาพหัวใจกับแพทย์เฉพาะทางเป็นประจำทุกปี BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ